แพร อีแพร วันนี้มห้าทำอะไร อ่านหนังสือแกอ่านหนังสือกับ
เรียนวิชาการผ่านคลิปวิดีโอค่ะ
เออ
แกน y นะคะจะเป็นปริมาณแก๊สไฮโดรเจนแล้วก็แกน x เป็นเวลาค่ะคือจากกราฟนะคะจะเห็นได้
That's way too much. It make you do nothing.
โปรแกรมนี้คิดว่ามันใช้ยากไหมคะพี่
จะอารมณ์เหมือนที่กลุ่มไอของ conduct สอง True นี่ present ไปเมื่อกี้เลยครับ
ครับสวัสดีครับสำหรับโปรแกรมที่เราสืบค้นนะครับคือ
มีอะไรบ้าง เดี๋ยวชั่วโมงหน้าครูจะให้พวกเธอทำกิจกรรมกลุ่มแน่นอนนะคะ ตอนนี้ลงตัวที่หกกลุ่มใช่ไหมกลุ่มละห้าคนโดยประมาณ
คือเราเอ่อรับประทานอาหารเย็นกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือแบบว่าเราจะต้องเดินมาที่หน้าโรงเรียนนะคะ จากโรงอาหารเนี่ยเพื่อไปกดตังค์เองค่ะ เพราะว่า ตู้ตู้กดเงินเนี่ยอยู่ที่หน้าโรงเรียนนะคะ ไม่ใช่อยู่ที่ ตรงประตูโรงเรียนนะคะ
มึงรูปปั้นหาย
เออปกติปกติจะมีรูปปั้นอยู่ตรงนี้ เนื่องจากอะไรพายุเข้าหรือเปล่าพัดซัดไปแล้ว
ตอนแรก รูปปั้นหัวขาดอันนี้หายหายไปหมดเลย
อืมแล้วก็เวลา สั่งของออนไลน์อะไรอย่างนี้ก็จะมาส่งตรงตรงนู่น ศาลาตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนั้นก็คือ ตู้ เอ ที เอ็ม ของเรา บรรยากาศโรงเรียนเราดีมากเลยค่ะทุกคน โอ้โห
ขอเตือนนะคะ
อันนี้อันนี้เรียกว่าต้นอะไรคะพี่เน
ต้นไม้
ต้นไม้ นี่ก็จะมีสระน้ำนะคะ
ต้นนั้น
นั่นก็สระน้ำนะคะ
มึงเห็นตัวนั้นปะ
ตัวไหนอ่ะ
เป็ด
เป็ด นั่นคือเป็ด
กูนึกว่านก
มันยังมีชีวิตอยู่ใช่ไหม
ใช่ มันคือของปลอม
มันคือรูปปั้นเหรอ อันนั้นนะคะกลมๆลงมาเขาเรียกว่าอะไรคะ
เคย
นั่นแหละค่ะ
เห็น
เขาเรียกว่าอะไรคะ
ไอ้ไอ้ยูนิเวิร์สปะเขามาถ่ายกันนี่แหละ
ว้าวจริงเหรอคะเนี่ย
เราไปดูนะ เอ็น ซี ที Universe อ่ะ
ว้าว
เรามาดูทางนี้ไอพี่เคยมาถ่ายอยู่กูจำได้
โรงเรียนเราใช้เป็นสถานที่การทำของเอ่อศิลปินระดับโลกขนาดนี้เลยเหรอคะเนี่ย
ใช่แล้ว
สุดยอดเลยค่ะ อันสุดท้ายแล้วค่ะ อันนั้นคืออะไรคะ
ดาวเทียมไงเพื่อน
อุ้ยจริงอุ้ยดาวเทียมมาต่อที่โรงเรียนเราเลยเหรอเนี่ยอลังการ
จานดาวเทียม
อ๋อตาดาวเทียม
เราเว้ย มันรู้จักมีไทยคมไหมอันนี้จุฬาคม
จุฬาคม ที่สุด เราจะเห็นว่าแบบเอ้ยต้นไม้เยอะมากบรรยากาศรื่นรมมากแต่ว่า
ร้อน
อุณหภูมินะคะ ปาประมาณห้าสิบองศาได้ตอนตอนเที่ยงตรงเนี่ยหืม
มึงรู้ป่าวว่านั้นฝนตกไว้กูเจอปลาในร่องหาดเนี่ย
อุดมสมบูรณ์มาก
เนี่ยในร่องเนี่ยสี่ตัวมึงสี่
ล่องไหนคะล่องไหนคะ
ร่อง
ร่องเรือมา
มันร่อง เนี่ยตรงเนี้ย ตอนที่มันน้ำอ่ะมัน ปลา
ฝนตกแล้วมีปลาตรงนี้
พี่เมย์มันอาจจะมีซากเหลืออยู่ก็ได้นะ
คุณพระ
น้องเก็บไปอ่ะวันนั้น
อุดมสมบูรณ์มากน้องเก็บปลาไป
น้องเก็บปลาลงฟ้า
หู อุดมสมบูรณ์มากนี่คือระบบนิเวศอะไรคะเนี่ย
อันนี้คือยุงค่ะ
อันนี้คือยุงค่ะโอเคนี่คือยุงเราเจอช้างเราเจอม้าด้วยเฮ้ยนี่มันโรงเรียนอะไรอันนี้เขาเรียกว่าอาคารอะไรคะ
อาคาร
ตรงนี้ อาคารสำนักงานเนี่ย แหกดูสิอาคารสำนักงานนะคะเออ
โควต้าเจ็ดบรรทัดหมดแล้วเหรอ
ตอนเย็นก็จะมีเอ่อน้องๆมาน้องๆพี่ๆเพื่อนๆมาเล่นกีฬากันเต็มไปหมดเลยค่ะโอ้โห
เขาซ้อมกันเหรอหักคะแนนแล้วหักคะแนน
เยี่ยมไปเลยนะคะ
อาคาซ้อมก็หักคะแนน
มีสนามบาสสองสนามนะคะที่ใช้ได้แค่สนามเดียวค่ะอีกสนามหนึ่งเป็นรูเป็นบ่อ มีวอลเลย์หนึ่งสนามนะคะตรงนั้น แล้วก็เป็นศูนย์กีฬากีฬา
เกียร์
ศูนย์กีฬาใหญ่ของเรานะคะค่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูน้องจิมมี่ของเรานะคะศูนย์กีฬานะคะชั้นล่างก็จะเป็นสนามคอร์ตแบดนะคะมีสี่สนามเลยแล้วก็ตรงนี้มีเหตุการณ์ก็คือเอ่อตักผ้า แล้วทางฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นเอ่อโต๊ะปิงปองนะคะมีสี่โต๊ะแต่ว่าน่าจะเล่นได้จริงสองโต๊ะนะคะ แล้วข้างบนก็เป็นเอ่อ เป็นห้องเบาะนะคะสำหรับเรียนเทควันโดต่อยมวยอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็ห้องพักอาจารย์ข้างล่างเป็นข้างล่างตรงนั้นนะคะเป็นห้องศิลปะแล้วก็ตรงนี้เป็นห้อง เอ่อเรียนสุขาห้องนั้นก็คือเป็นโรเนียลนั่นเองแล้วก็สีฟ้านั้นก็เป็นห้องดนตรีไทยนะคะ ที่เราขึ้นไปไม่ได้เพราะว่าล็อกเองแล้วก็ห้องนี้ข้างบนตรงนี้นะคะก็เป็น ห้องดนตรีสากลนั่นเองห้องมันล็อกนะคะเลยไม่ได้เข้าไปดูตอนนี้เพื่อนกำลัง แบ่งของกีฬาสีกันอยู่ อะไรเนี่ยคุณทำอะไรเนี่ยคุณทำอะไรคุณทำอะไรคะเนี่ย
เรียนไง
มึงขโมยไปสักอันหนึ่งไปพัดที่ร้อนจังเอาน้อยๆน่ะ
เฮ้ยกองกลางขโมยของ
เอาไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้ว เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูชั้นสองของยิมกันเลยนะคะ นี่เราก็จะมาเจอกับห้องตรงนี้เลยเป็นห้องฟิตเนสนะคะก็มีเครื่องประมาณนี้เลยนะคะ ขึ้นมาชั้นสามเนี่ยก็จะเป็นตัวสแตนนั่นเองนะคะ
ให้รู้จักบทบาทหน้าที่ของตัวเอง แต่ไม่ใช่เอ้ยเบอร์กูชนะเบอร์หนึ่งกูไปอย่างนี้ไม่ไม่เอานะ
เชิญท่านประธาน
ก็ทุกอย่างที่พี่จะพูดพี่ก็ได้เขียนลงไปในนี้แล้วรวมถึงงานทั้งปีที่พี่ทำมาแล้วก็พี่เบมทำมาด้วยก็ขอให้น้องสู้ๆกับงานแล้วก็ตั้งใจทำมันออกมาให้ดีที่สุดค่ะขอบคุณค่ะ
พวกพี่ฝากสถานที่นะครับ ก็
เอ่อสิ่งที่พวกพี่จะฝากนะครับ ก็อย่างแรกนะครับพี่ขอฝากท่านรองชันยุทธนะครับผม
และอย่างสุดท้ายที่อยากจะฝากนะครับ ฝากจัดการห้องส้มให้พี่ด้วยนะครับ